สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราปาจีน รหัสนักศึกษา 614333011 หมู่เรียนที่ 61/56 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเหล้า wine กันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมายกยี่ห้อเหล้าที่มีจำหน่ายวางขายในท้องตลาดนะคะ เราจะยกตัวอย่างมา 5 ยี่ห้อค่ะ ยี่ห้อแรกนะคะ Royal de Maria ยี่ห้อที่ 2 นะคะ ปิโนนัว ยี่ห้อที่ 3 นะคะ อันมาชิวีว่ายี่ห้อที่ 4 นะคะ บาตาชิโอโรมอสกาโต ยี่ห้อที่ 5 นะคะ ชาโตดิแกม ค่ะ ประวัติความเป็นมาของเหล้า wine wine เป็นต้นกำเนิดในศตวรรษที่ 19 เมื่อหลุยส์ ปาสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์คนดังของโลกพบว่า ยีสต์เป็นตัวเปลี่ยนน้ำตาลในผลไม้เป็นแอลกอฮอล์ การหมักน้ำองุ่นให้กลายเป็นเหล้าเป็น wine นั้น เป็นวิธีตามธรรมชาติ โดยยีสต์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติของผิวองุ่นและฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อาจเติมยีสต์เข้าไปอีก เพื่อช่วยกระบวนการหมัก wine แดงทำมาจากองุ่นแดงที่หมักเชื้ออุณหภูมินานประมาณ 2 สัปดาห์ ด้วยอุณหภูมิที่ 21-29 องศาเซลเซียส ส่วน wine ขาวทำมาจากองุ่นเขียวขาว หมักเชื้อที่อุณหภูมิ 10-15 องศาเซลเซียส นานประมาณ 3-6 สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ค่ะ มาถึงวัตถุดิบและขั้นตอนการผลิตจนถึงการบรรจุขวดนะคะ วัตถุดิบก็คือองุ่น ขั้นตอนการทำ wine ก็คือ สกัดน้ำออกจากองุ่นก่อนแล้วใส่ถังหมัก เมื่อหมักและกรองตะกอนจากเหล้าองุ่นแล้ว จึงนำไปเก็บแล้วค่อยบรรจุขวดทีหลัง รสชาติของ wine ที่แตกต่างกันนั้น นอกจากจะแตกต่างที่ตัวองุ่นแล้ว ยังขึ้นกับขั้นตอนและเวลาของการหมักอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชนิดของเหล้า wine นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชนิดค่ะ ค่ะ ชนิดที่ 1 นะคะ จะเป็น Still Table Wine นะคะ จะเป็น wine ที่ไม่มีฟองค่ะ ชนิดที่ 2 นะคะ Sparkling Wine นะคะ จะมีรสซ่าและมีฟองจากกระบวนการหมักรสชาติหวานค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะ Fortified Wine มีดีกรีแอลกอฮอล์สูงที่สุดค่ะ และชนิดที่ 4 ค่ะ Aroma Descent Wine เป็น wine ที่ปรุงแต่งด้วยสมุนไพรนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ ลักษณะของ wine ที่ดีค่ะ 1. หยิบขวดมาสังเกตว่ามีสี wine เป็นอย่างไร wine ที่ดีควรมีสีใส ไม่มีตะกอนตกค้าง 2. รสชาติของผลไม้และความเปรี้ยวจากการหมักบ่ม ต้องมีความกลมกลืนกันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นลักษณะ wine ที่เสียนะคะ 1. ตะกอนก้นขวดนะคะ มี wine บางชนิดที่ได้รับการยกเว้น และมี เกล็ดตะกอนจากองุ่นค่ะ แต่ wine โดยทั่วไปไม่ควรมีความขุ่น 2. wine ที่มีอายุน้อยกว่า 15 ปี ไม่ควรมีความขุ่นมัว หากพบว่า wine อายุน้อยๆ มีความขุ่นมัวก็รีบหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการเปิดขวด การริน การเสิร์ฟ และการดื่ม wine ค่ะ การเปิดขวด ตัดฟอยล์ที่หุ้มกลางขวด กางคันโยกที่เปิดขวด wine ขึ้น การรินควรรินให้พอดี การเสิร์ฟนะคะไม่ควรเสิร์ฟ wine ที่อุ่นเกินไป การดื่มควรจิบทีละนิดค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ประโยชน์ของ wine ค่ะ wine ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยให้นอนหลับสบาย ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ